ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผม GuzZor_TV ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ GuzZor Rider ใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานกับรายการนี้ วันนี้เราจะมาทดสอบหรือ Test Ride กับ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ที่ทาง Yamaha อุดร ได้มาจัดกิจกรรมร่วม test ทดสอบรถที่ร้าน Mood Monto Coffee and Cozy Place สกลนคร เรียกได้ว่ามาข้ามจังหวัดเลยทีเดียว และรถที่ทาง Yamaha อุดรได้นำมาให้เรา test วันนี้มีด้วยกัน สาม รุ่นนั่นก็คือ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เก้า และ วาย แซด เอฟ อาร์ เซเว่น หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อาร์ เจ็ด นั่นเอง แต่ในวันนี้ผมจะมาทดสอบเพียงแค่ Yamaha เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เพียงคันเดียว เพราะตัวผมเองมาถึงก็มาช่วงที่กิจกรรมใกล้จะเลิกแล้ว จึงมีเวลาที่จำกัดในการ test รถ ผมจึงเลือกรถที่ผมสนใจที่จะ test และทดสอบในงานนี้ แต่น่าเสียดายที่กล้อง Action Camera ของผมนั้นมันได้พังไปเสียก่อน ก็เลยไม่ได้เก็บ footage ในตอนขับขี่ออกมา เรื่องนี้ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งด้วย วันนี้ทำอะไรนะ
มันป้ายยาคน อยากอยากให้ขี่
ยาอะไร
ซี พี ทู ป้ายป้ายยารถก่อนเนี่ยเซลล์นั่งรอเซ็นสัญญามึงเลยเนี่ย โทรคุยกับพ่อมึงรอเลย
บอกพ่อว่าไง
มันสองสูบไม่เกินสามร้อยหรอก เลขเจ็ดก็คือแรงม้า
ประมาณเจ็ดสิบแรงม้า
เออเจ็ดสิบแรงม้าสองสูบ
เดี๋ยวนะสามร้อยสี่เจ็ดสิบหลังมาเนี่ยเกินไปนะ
ไม่ไม่แล้วเสร็จแล้วจะมีบอลกันจากศูนย์ด้วยจูนให้
เอา เออแล้วมีไว้ใช้ศูนย์
งูพ่อกูจบปห้าไอ้เหี้ย
พ่อเป็นถึงนาย <laughs> ไปลองดูไปลองดูจะได้ไม่ขี่ จะได้รู้ feel ของ ซี พี ทู ขอทราบความรู้สึกอะที่ว่าจะได้ลอง ซี พี ทู เจ็ดร้อยซีซีครั้งแรก
รู้สึก ตื่นตื่นนิดนึง
ดูดูมิติรถแล้วรู้สึกไง
ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่
คิดว่าคุมง่ายไหม
A few minutes later.
และความรู้สึกหลังจากที่ได้ทดสอบ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มาแล้ว ในหลายๆอย่างที่ผมได้มีอคติกับมัน เช่นโช้คหน้าและหน้าตาของตัวรถนั้น วันนี้ผมได้มาไขข้อข้องใจนั้นเรียบร้อยแล้ว เรื่องหน้าตานั้นในรูปอาจจะดูไม่สวยเอาซะเลย แต่ตัวจริงนั้นเมื่อมาดูก็ลงตัวกว่าที่คิดได้หลายๆอย่างก็ดูดีเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องโช้คที่ก่อนหน้านี้ผมได้คิดว่ามันเป็นโช้คแบบ telescopic นะ จะได้ upside down จริงๆกันเหรอ แล้วเมื่อผมได้ลองทดสอบรถนั้น ก็ได้พบว่าตัวโช้คนั้นดีกว่าที่ผมคิดมากเลย เทียบเท่ากับโช้ค upside down เลยทีเดียวเชียว เนื่องจากการ setting และค่าต่างๆ ที่ทางโรงงานได้เซตมาให้เป็นอย่างดี ถ้าเทียบกับ telescopic ของค่ายอื่นนั้น เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวเชียว และเรื่องการขับขี่นั้น เนื่องจากผมเป็นคนที่ขับขี่รถที่มีแฮนด์ค่อนข้างจะต่ำ เมื่อมาลองขับขี่ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ที่มีแฮนด์สูงนั้น ก็อาจจะขาดมือไปบ้างในบางจังหวะ และตัวเบาะที่กว้างกว่าที่ผมคาดเยอะ ทำให้ในช่วงความเร็วสูงนั้น ผม control ท่านั่งได้ค่อนข้างจะยาก แต่เรียกได้ว่าการ setting ของรถนั้นทำให้ผมสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างจะไว และการทดสอบจึงเป็นไปอย่างสนุกสนานและมีความสุขกับการขับขี่เป็นอย่างมาก ในเรื่อง torque นั้น ตอนแรกผมคิดว่าคงจะกระโชกโฮกฮากจนเกินการควบคุมไปเยอะ แต่เมื่อได้ลองเอง ผมก็ได้รู้ว่ามันไม่ได้แย่อย่างที่คิด ถึงเกียร์หนึ่งจะมีการกระตุกบ้างอย่างในคลิป แต่เมื่อทดสอบในเกียร์ สอง สาม สี่ จนถึง หก นั้น ก็พบว่ามันมีความ smooth ที่ลงตัวเป็นอย่างมาก ทำให้สามารถดับความอคติของผมไปได้เยอะเลยทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่าถึงจะเป็นมือใหม่ก็สามารถเข้ากับรถได้อย่างไม่ยาก แต่จุดติอีกอย่างหนึ่งที่ผมเกือบลืมไปซะสนิทก็คือ รถไม่มี slipper clutch แต่เนื่องจากรถที่ผมขับขี่นั้นก็ไม่มี slipper clutch มาอยู่แล้ว ผมจึงปรับตัวได้ไม่ยาก และรถคันนี้นั้นสามารถใช้วิธี rev matching ได้อย่างดีเยี่ยม ส่วน R เจ็ด และ เอ็ม ที ศูนย์เก้า นั้น ผมไม่ได้ทดสอบในครั้งนี้ ผมได้สอบถามเพื่อนที่ได้ทดสอบมาแล้ว เรียกได้ว่าพัฒนาการของ Yamaha ในฝั่ง Big Bike นั้น ก็ดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีเลย โอเค เมื่อกี้ได้ไปทดสอบ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ป่ะอันนี้
ใช่ ตัวนี้เป็นตัว
โอเค
gen ใหม่ ตัว gen สาม
แต่ว่า ไม่เคยขี่ตัวโฉมก่อนหน้านี้นะ ก็คือจะมาถามเพื่อนนี่ว่าเออเคยขี่ทั้งโฉมโฉมปัจจุบันเคยขี่โฉมก่อนหน้านี้ก่อนว่ามันต่างกันยังไงบ้าง
คือพอเป็นโฉมนี้มัน
แป๊บนึงย้อนแสง
โฉมนี้มันมันแรงม้าลดลง แต่ว่าแรง torque เยอะขึ้น
อืม
ใช่ มัน ใช่ไหมพี่แมนไอโฉมนี้แรงม้าลดลงแต่ว่าแรง torque เยอะขึ้น
ยักษ์ใช่
ใช่
ตัวต้มครับ
แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องหน้า
เรื่องหน้าเบา
เรื่องหน้าเบา
ใช่ตัวเก่าเบากว่านี้เยอะ
ใช่ขี่ง่ายขึ้น
แล้วเรื่องเรื่องดีไซน์นี่เปลี่ยนตรงไหนบ้างนะ
ไฟหน้า
อ่าชุดหน้าครับ
หลักๆก็ไฟหน้าใช่ไหม
ชุดโครงหน้าครับผมเปลี่ยนจากหลอดไนโตรเจนเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็มีไฟ daylight แล้วก็ไฟเลี้ยวครับ
อืม
จากไนโตรเจนเป็น แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลังเรือนไมล์นะครับ ไม่มีปุ่มกดที่เรือนไมล์นะครับ มากดที่ประกับแทน
อืม
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอหาไม่เจอ
เออ อ่าตรงขึ้นขึ้นลงลงนั่นแหละเออหลักๆก็ประมาณนี้
ไม่โฟกัสด้วย มันไม่โฟกัสให้กูอ่ะอ่ะช่างมาเถอะ
แต่ feel มันขี่ง่ายไง
โอเค แต่กุญแจยังอยู่ตำแหน่งเดิมเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
ถ้ากลัวกุญแจหายก็ใส่ชิวซะติดมันไว้
แต่ก็ไม่น่าหายหรอกมั้ง
แล้วศูนย์เก้าต่างจากตัวโฉมก่อนยังไงบ้างเจ
ตั้งเลยนะว่า ลูกพอดีตีนแดง
หมายถึงคันนี้
ใช่ มันไม่กระโชกโฮกฮาก
อืม
มันไม่กระโชกโฮกฮากเท่าตัวเก่า
เรื่องเรื่องความดุร้ายน้อยกว่าตัวเก่าใช่ไหม
น้อยน้อยลงคือเอาง่ายมือใหม่ขับได้เลย แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องหน้าเบา ตัวนี้หน้าหนักขึ้น
อืม
มันเป็นตัวนี้ตีเป็น minor change ตัวนี้ตีเป็น minor change เพราะว่าแก้ปัญหาหมดเลย เครื่องก็บล็อกใหม่ ซี ซี เยอะขึ้น แรงม้าเยอะขึ้น
อ่า
ใช่ ตัวนี้ได้ Quick Shifter Up Down
โอเค
ใช่ ได้ ไอ เอ็ม ยู หก แกน Shifter Up Down ไอ เอ็ม ยู หก แกน แล้วก็ช่วงล่างข้างหลังใหม่ จอใหม่ด้วย
เรือนใหม่ๆครับ
เอ่อโฉมก่อนจะเป็นจอฝั่งเดียวคือฝั่งนี้เนาะ
ใช่ จะเป็นจอแยกแยกมาตรงนี้
อืม อันนี้คือแบบสมดุลมากขึ้นละย้ายมาตรงกลาง
อ่า ใช่
เป็นฉีดยา
ได้จอใหม่แล้วก็ลูกเล่นก็ เยอะเหมือนกัน ลูกเล่นก็เป็นเหมือนปรับเหมือน อาร์วัน
อันนี้คันเร่งเป็นไฟฟ้าหรือว่าสาย
เป็นกึ่งเหมือนเดิม แต่ว่าเบาขึ้น
อ๋อ
รู้สึกว่าเบาขึ้น ตัวนี้ก็เล่นได้ว่าเราจะปรับเป็นยังไง
จอก็เป็นจอสีเลยนะเออศูนย์เจ็ดนี่จอสีไหมลืมสังเกตตอนขี่
เป็นจอ ศูนย์เจ็ดสี่ป่ะพี่สี่เนาะ
จอ
เราก็ไปเปิดดูสิ
เนี่ย เนี่ยเออเนี่ย
<laughs> เราก็ไม่ไปเปิดดูเนาะ อ๋อก็เป็น แอล อี ดี ยังไม่ยังไม่ถือว่าเป็นสีนะยังเป็น แอล อีดีอยู่
ถามว่าเป็นไฟฟ้าไหมมันค่อนค่อนไปทางไฟฟ้าเลย
อืม
อ่า
อ่ามันค่อนไปทางไฟฟ้าเลย
เรียกประมาณว่าไฮบริดได้ไหมถ้างั้น
<laughs> แล้วแต่มันแล้วก็ gen เก่าจะใช้คำว่าโหมด A Standard B แต่กับ gen ใหม่จะเป็นเป็นตัวเลข
อ่ะ เจนใหม่เป็นไง
จะเป็นตัวเลขเป็นหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่
สี่ อ๋อสี่
ใช่
ลดทอนกำลังเครื่องอ่ะคือหนึ่งเต็มร้อยสองก็เจ็ดสิบห้าสามก็ห้าสิบส่วนสี่ก็ยี่สิบห้าประมาณนี้ครับ
อ่า
อืม อันนี้
ลดทอนกำลังเครื่อง
ศูนย์เจ็ดไม่มีใช่ไหมตัวนี้
ไม่มีศูนย์เจ็ดไม่มีโหมด
โอเค
ไม่มีหมดอะไรเลยศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเป็นคันเร่งสายปกติเลย
ใช่
อืม
เป็นรถดิบครับผม
อันนั้นรถดิบอันนี้รถสุกแล้วโอเค
traction
สุกแล้วผมมาหมดแล้ว
traction traction ตัวนี้จะปิดไม่ได้ แต่ว่าไปปรับ sensitive เอาว่าเราจะให้ sensitive ขนาดไหน จะเป็น M คือ manual แล้วก็หนึ่งสองเหมือนเดิม
อืม
ใช่ อะไรอย่างนี้ ส่วนเรื่อง setting มัน setting ได้ อ่า แล้วก็เนี่ยเราไม่อยากดูเขียนน้ำมันเราอาจจะดูอุณหภูมิอะไรอย่างนี้ แล้วก็อ่ะวิธี setting มา setting ตรงนี้ ก็จะมี display setting display setting ก็คือ อันนี้จะเป็น time lapse แบบเวลาจับในสนามว่าเราจะใช้ว่า เราใช้กี่นาทีต่อรอบอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้จะเป็น เหมือนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็
แล้วพอขึ้นไปสุดปุ๊บก็เลี้ยวเลี้ยวเข้าขวา
manual traction traction control setting เราจะ setting ว่า อ่ะ อันเนี้ยที่เราตั้งเป็นโหมด M เนี่ย ตัวนี้จะ setting ได้ว่าเราจะให้มัน sensitive ขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม อยู่ที่เราปรับแล้ว อันนี้เป็น manual แต่ตัวนี้ปิด traction ไม่ได้นะ แต่เป็น manual กับ ปรับ sensitive เอา
จะได้เมื่อกี้เราถ่ายแค่หน้าจอเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่าเป็นเราสัมผัสหรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นปุ่มตรงนี้นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่นั่น นะผมตรงนี้อ่า
เออเป็น controller ตรงนี้
ใช่ เหมือน อาร์ วัน เหมือน อาร์ วัน แต่ เอ ซี เอส ปิดได้นะ เฮ้ย อันนี้เพิ่งรู้
ได้ได้เออ
อ่า เขา
เอ ซี เอส ปิดได้ แล้วก็ต่อไปเป็น
เซลยังเล่นไม่หมดเลยฮะ
อันนี้เป็น อะไรเอ่ยอ๋อ Quick Shifter
นั่งดูมูวี่ทั้งวัน
Quick Shifter ตัวนี้ปรับ
อัพดาวไง
เนี่ยปิดได้ว่าจะปิด
อืม
up หรือปิด down ได้ คือ setting ได้จากตรงหน้า dashboard นี้เลย ใช่ อันนี้คืออะไร อ๋อ อ่าเขาเรียกว่า
shift light
shift light อ่า shift light ตั้งได้
ตั้งได้ครับ จะให้มัน
ปิด
แจ้งเตือนแต่เมื่อไหร่
ปิดหรือเปิดก็ได้อ่าเปิด
อ๋อ
เราสมมติว่า shift light ขึ้นหกพันแต่เราอยากเปลี่ยนใหม่เป็นสักหกพันสองอะไรก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
อืม
ใช่เนี่ย อันนี้คือ shift light
เหี้ยกูนึกว่าตั้งนาฬิกา
ใช่นั่งนาฬิกาก็ก็ก็แปลกดี ให้ shift light ไปตัดที่หมื่นสามแต่สุด โดนล็อกเหมือนเดิม เกียร์ห้าเกียร์หกศูนย์เก้ายังคงโดนล็อกอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือ อ่ะเช็คระยะทางว่า อ่ะวิ่งมากี่โลแล้วอะไรเงี้ย ใช่
อันนี้ตัวเก่าทำได้ไหมอย่างงี้
ตัวเก่าไม่ได้ ตัวเก่าเดี๋ยว
อ๋อ
ตัวเก่าจะเป็นหน้าปัดธรรมดา เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเก่าจะเป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลปกติ
ใช่
อืม
อันนี้กิโลหรือจะเอาเป็นไมล์อะไรเงี้ย อุณหภูมิเอาเป็นองศาหรือฟาเรนไฮต์ตัวนี้ก็จะจับเป็นกิโลเมตรต่อลิตร
อืม
หรือว่าลิตรต่อร้อยกิโลเอามา setting ในที่หน้า dashboard นี้เลย อันนี้เป็นความสว่างหน้าจอเราจะเอาหนึ่งถึงสามอยู่ที่เราปรับ
อ๋อ
อันนี้ก็ช่วยดีเพราะว่าบางทีเราขี่ตอนกลางคืนเนาะ
แสงมันแยงตาเกินอย่างงี้
มันสว่างไปอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้นาฬิกาก็เซตจากตรงนี้เลย ใช่นาฬิกา อ่า ตัวนี้จะเป็น all reset ก็คือต่อให้เราตั้งค่าหาอะไรมันก็ช่าง คลิกเข้าตัวนี้จะคืนค่าเดิมหมดเลย
อืมเผื่อเราแบบมีคนไปนั่งเล่นกดมั่วเอ่อ
ใช แต่คนไม่รู้ก็ไม่รู้นะ อ่า ใช่ มีประมาณนี้ศูนย์เก้ามันขี่ง่ายกว่าตัวเก่ากล้าพูดเลยว่าขี่ง่ายกว่าตัวเก่าปรับแก้ปัญหาที่ตัวเก่ามี
อืม
ทุกอย่าง
เสริมให้ดีขึ้น
ใช่ทำให้ดีขึ้น กับราคาที่เพิ่มมาไม่เยอะ ถือว่าคุ้ม
อันนี้คือเคยเป็นดราม่าที่ว่าเออทำไมออกแบบมาดีไซน์เป็นอย่างนี้ใช่ปะ
ปรากฏว่าคุ้มนะกับการสว่างคุ้มมาก
อืม
มันมันสว่าง มัน
ไม่แต่ว่าในความคิดกูนะคืออันนี้กูเคยเห็นในรูปใช่กูเป็นคนที่แบบกูเป็นหนึ่งในคนที่บอกเคยบอกว่าเชี่ย
มันไม่สวย
ทำไมออกแบบเป็นอย่างงี้วะไอ้เหี้ย
ใช่กูก็เป็น
แต่พอมันเจอตัวจริง
สวย
เฮ้ยดีกว่าดีกว่าที่เคยเห็นในรูป
มิติรถมัน
อืม
มันดูใหญ่ขึ้นกว่าตัวเก่า
ในรูป อืมในรูปมันอาจจะดูแบบเชี่ยดีไซน์แปลกๆว่ะแต่พอมาเจอตัวจริงน่าจะหลายๆคนก็น่าเปลี่ยนความคิดได้นะว่าเออเชี่ยตัวจริงแม่งสวยกว่าในรูปเยอะเลย
ก็เหมือนคนจะเอาห้าร้อยมาขี่ศูนย์เจ็ดเมื่อกี้โดนใจศูนย์เจ็ดเลย
อืมแล้วนี้ อาร์ เจ็ด เป็น all new เลยเอ้ยไม่ใช่ all new เป็น new เลยนี่ใช่ไหมเพราะว่าอืม
เป็น new ใช่ เป็นเพิ่งซีรีส์ที่เพิ่งเปิดใหม่มา
อันนี้ได้หน้าจอยังไงอะไรยังไง
ก็
ดูดิ
หน้าจอสี
หน้าจอสีเหรอสีหรือว่า
สีหรือว่า แอล อี ดี ธรรมดา
แอล อี ดี แอล อี ดี แอล อี ดี
ใช่ ต้องตระกูล เจ็ดร้อย ยามาฮ่าไม่มีโหมด
อืม
ไม่มีโหมด ไม่มี traction มีแค่ เอ บีเอส
ยังเป็นสายแบบคันสายปกติ
คันเร่งสาย ใช่
อืมงูแต่หมอบเยอะเลยเนาะ
แต่ว่า อาร์ เจ็ด ข้อดีก็คือได้โช้คหน้า เอ็มที
ของศูนย์เก้ามาใช้
ศูนย์เก้า ใช่ เป็นของชุดหน้ามาเลย
ปั๊มตาดาวที่
ล้อหน้าล้อหลังเป็นของศูนย์เก้า
เคย
แต่ว่า swing arm กับโช้คคนละตัวกัน
อืม
แหละเราได้ปรับ full adjust เลย High Soft Ten อะไรว่าไป
ไอ อาร์ เจ็ด ได้เปรียบศูนย์เจ็ดในหลายๆอย่างแม้จะเครื่องเดียวกันก็ตาม
ใช่ไส้ในไม่ไส้ในไม่เหมือนกันนะ
อืม แต่ราคาก็
ราคาก็
ก็ก็ก็ต้องเพิ่มขึ้นมา
สามสามเก้าตัวนี้สามแสน
โอ้สามสามเก้าอันนี้เท่าไหร่
เก้าพันจำไม่ได้เหมือนกัน
ไม่แน่ใจว่าสองเก้าหรือสามศูนย์
ทีนี้มันอยู่ที่โจทย์คนเลือกใช้งานแล้วว่าเราจะชอบเป็น
อืม
naked หรือว่าเป็นสปอร์ต ความหล่อมันหล่อคนละสไตล์กัน
นักเก็ตไม่ใช่เหรอนักเก็ตมันไก่ทอด
โทษ
แต่จริงๆเคยเห็นในรูปที่ว่าเขาใส่ชิวแบบชิวครอบอย่างนี้ไปเลยอะ
ใช่ มันก็สวยนะ
เราจะลองหารูปมาแปะถ้าเกิดหาได้นะ
สถานที่นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสมาก็หวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์เรื่อยๆ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวก่อนจะจากไปเดี๋ยวผมจะโชว์สักหนึ่งผลงานผลงาน
เดี๋ยวพี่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 
อะไร
ผมไม่ตอนแรกอะตอนแรกจะดึงพี่จ๊อบไม่ใช่เลยนะก่อนจะจากไปเล็งมาทางนี้เลยอะ ไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าโชว์อย่างนี้ไม่เอานะไหนโชว์กีตาร์โชว์อย่างนี้ไม่เอานะมุกเก่าแล้วพี่ อ๋อเหรอ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นิวเดี๋ยวเราเจอกัน
เจอกันเดียว
สวัสดีครับ
อย่าลืมเอารถไปเช็คนะ
กรุงเทพได้ได้ต่อไป สวัสดีครับเจอกันครับ
รอวางดาวสุดพี่พี่พี่ไปก่อนเลยผมไม่ไหวอะ
ทำไมอ่ะพี่ก่อน
ก่อนไปขอแก้วกับน้ำแข็งน้ำน้ำหน่อย เสียวมันจะตายห่าแล้ว
ขายที่ได้ค่อยว่ากัน อาร์ เจ็ด
ไอ้ที่มันเป็นนี่มึงไม่ได้ขี่หรอก ขายที่ทำไม
เออไม่ได้ไม่ได้ขี่หรอก
แปดพันก็ได้ตังค์ทอนแล้ว
ตอนนี้มีสองอย่างถ้าไม่ขายที่ก็ยอมเป็นหนี้ซะ
กูเนี่ย นี่ถ้าเราถ้าเราได้ได้ผ่อนได้อะไรเราจะมีแรงหาเงินขึ้นนะเว้ย
อืมใช่เพราะว่า
เพราะว่าภาระเราเยอะขึ้นเชื่อเราจะตั้งใจทำงานนะ
ชิบหายแล้วกูจะขี่แต่กูไม่มีตังค์ เดี๋ยวอยู่ๆก็จะขยันขึ้นมาทันทีเลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมร่วมทดสอบรถของทาง Yamaha อุดรที่มาจัดในสกลนคร ต้องขอขอบคุณ Yamaha อุดร และร้าน Mood Moto Coffee and Cozy Place ที่อำนวยความสะดวกให้เราในครั้งนี้ และหวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นในสกลนครอีกต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยก็ดี คลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ